สวัสดีครับ สวัสดีเจ้าหน้าที่ควบคุมการสอบและผู้เข้ารับการทดสอบทุกท่านนะครับ ผมร้อยตรีอาทิตย์สังทอง ผู้บังคับหมวดกรมการสารวัตรทหารบก เป็นผู้ที่ดำเนินการจัดการทดสอบความรู้นายทหารประทวน เหล่าทหารสารวัตรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จัดทำขึ้นมาเพื่อชี้แจงการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ควบคุมการทดสอบ และเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับผู้รับการทดสอบ เพื่อจะได้ปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับ ปกติตามวิทยุที่ผมส่งให้เนี่ย จะมีการจัดประชุมชี้แจงการปฏิบัติในวันที่ 3 กันยายนเวลา 9 นาฬิกานะครับ ผ่านระบบประชุมออนไลน์หรือ VTC ฉะนั้นแล้วเมื่อผมเผยแพร่คลิปนี้แล้วนะฮะในวันที่ 3 กันยายนนี้ จึงขอยกเลิกการประชุม VTC ในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาในการทำงานของเจ้าหน้าที่ เพราะผมจะใช้เวลาไม่นานในการอธิบาย จึงได้เลือกจัดทำคลิปวิดีโอดีกว่านะครับ ถ้าจัดประชุม VTC มันจะเสียเวลาธุรการของเจ้าหน้าที่ไปอีก แต่ถ้าหากดูคลิปนี้จบแล้วมีข้อสงสัยซักถามให้พิมพ์คุยกันในกลุ่มไลน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมถ้าผมเปิดอ่านแล้วก็จะรีบตอบกลับให้เร็วที่สุดสำหรับครั้งนี้เป็นการทดสอบวัดผลความรู้นายทหารประทวนเหล่าทหารสารวัตรประจำปีงบประมาณ 2568 ครั้งที่ 2 นะครับ การสอบในครั้งนี้ก็จะแตกต่างจากการสอบในครั้งที่ผ่านมาในเรื่องของโปรแกรมที่ใช้ทดสอบนะครับ เดิม เราจะใช้โปรแกรมการสอบของ Google Form ซึ่งการใช้งานที่ผ่านมาเนี่ยเราอยากได้นาฬิกาจับเวลานะครับ แต่โปรแกรม Google Form ของที่เราใช้งานอยู่เป็นการใช้งานแบบฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย จึงไม่มีนาฬิกาจับเวลา เจ้าหน้าที่คุมสอบจึงเป็นผู้ควบคุมเวลาเองนะครับ ผลเสียคือการเข้าสอบของแต่ละหน่วยเนี่ยจัดการสอบไม่พร้อมกัน สรุปคือโปรแกรมที่ กรมการสารวัตรทหารบกพัฒนาขึ้นมาเองเนี่ยจะช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่เจ้าหน้าที่คุมสอบ และจัดการสอบให้เสร็จได้พร้อมกันตามเวลาที่กรมการสารวัตรทหารบกกำหนดให้นะครับ เจ้าหน้าที่คุมสอบก็จะมีหน้าที่แค่ช่วยเหลือ และอำนวยความสะดวกให้แก่กำลังพลเท่านั้นเองนะครับ อำนวยความสะดวกยังไงก็เช่น การจัดสถานที่สอบจัดระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ต และช่วยให้คำแนะนำแก่กำลังพลนะที่ มีกำลังพลจำนวนหนึ่งที่ไม่ค่อยมีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์อะไรประมาณนี้นะครับ แต่เบื้องต้นกำลังพลที่อยู่ในกลุ่มไลน์ทดสอบความรู้เหล่าสหเนี่ย ผมได้ส่งลิงก์โปรแกรมทดสอบความรู้ในรุ่นทดลองใช้งานเนี่ยให้เขาใช้งานกันบ้างแล้วนะส่วนมากก็ใช้งานกันได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ก็ยังมีอีกจำนวนหนึ่งนะครับที่ยังไม่เข้าไปทดลองใช้นะครับเหตุก็เพราะ อาจจะยังไม่ได้เข้าไปในกลุ่ม LINE นะครับ ก็อยากจะขอฝากให้เจ้าหน้าที่คุมสอบช่วยประชาสัมพันธ์ให้ผู้เข้ารับการทดสอบที่ยังไม่ได้เข้าไปในกลุ่ม LINE เนี่ยเข้ากลุ่มด้วยนะครับ ต่อไปนี้ผมจะพูดถึงการทดสอบในวันศุกร์ที่ 5 กันยายนนี้นะครับ ก็ขอให้ผู้เข้ารับการทดสอบเนี่ยเตรียมความพร้อมอุปกรณ์ เตรียมความพร้อมของตัวเองนะไม่เกินในเวลา 8:30 น.นะครับ เพราะขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อถึงเวลา 8:30 น.เนี่ย ผมจะส่งลิงก์การประชุมออนไลน์ของ Google Meet นะครับ ให้ผู้เข้ารับการทดสอบทุกนาย เข้าห้องประชุมใน Google Meet ด้วยนะครับ ในระหว่างการทดสอบเนี่ยผู้เข้ารับการทดสอบเนี่ยก็จะเปิดโปรแกรม Google Meet ไปด้วยนะครับ ส่วนการแต่งกายนะครับก็จะเป็นเครื่องแบบปกติกากีแกมเขียวคอพับแขนยาวนะครับ ในระหว่างเวลา 8:30 น.ถึง 9 นาฬิกาเนี่ยผมก็จะเช็คความพร้อมของแต่ละคนเนี่ยผ่านโปรแกรม Google Meet นะครับ เมื่อถึงเวลา 9 นาฬิกาผมก็จะส่งลิงก์โปรแกรมทำข้อสอบให้ในทางกลุ่ม LINE นะครับ ข้อนี้สำคัญนะครับจึงอยากเน้นย้ำให้ผู้เข้ารับการทดสอบทุกนายเข้ากลุ่ม LINE นะครับ เพราะถ้าไม่เข้ากลุ่ม LINE ก็จะไม่ได้รับลิงก์ข้อสอบนะครับ ก็จะเสียสิทธิ์การสอบไปนะเมื่อได้ลิงก์ข้อสอบแล้วผู้เข้ารับการทดสอบเนี่ยใส่หมายเลขประจำตัวทหารนะครับ เลือกยศของตัวเองให้ถูกต้อง ข้อนี้ควรระวังเลยนะครับ อย่าเลือกยศผิดเป็นอันขาดนะครับ ข้อสอบยากง่ายขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ สมมุติว่ายศ10 เอกนะครับ แต่เลือกผิดไปเลือกยศจ่า10 เอกเนี่ยก็จะได้รับข้อสอบ ชั้นนาย 10อาวุโสนะครับ มันความยากง่ายของข้อสอบมันก็จะต่างกันนะครับ ระหว่าง นาย 10 ชั้นต้นกับนาย 10 อาวุโสนะครับ แต่บางคนก็อยากหัวหมอนะครับ เป็นจ่าแต่เลือกทำข้อสอบของ10 เอกนะเมื่อตรวจพบภายหลังนะปรับตกทันทีนะครับ ครับในขั้นตอนต่อไปก็ให้ใส่ชื่อนามสกุลตำแหน่งสังกัดให้เรียบร้อยนะครับ ในขั้นตอนนี้ไม่ต้องรีบ ให้ตรวจสอบคำถูกคำผิดให้ดีนะครับ เพราะผมเผื่อเวลาให้อยู่แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเมื่อกดเข้าสู่ระบบแล้วก็จะเห็นข้อสอบจำนวน 3 วิชา เลือกทำวิชาไหนก่อนก็ได้นะครับ วิชาแรกเนี่ยจะเป็นวิชาทหารสารวัตรนะครับ มีข้อสอบจำนวน 35 ข้อนะครับ จับเวลา 20 นาทีนะครับ ข้อสอบที่ 2 วิชาฝ่ายการสารวัตรนะครับ มี 35 ข้อเหมือนกันนะครับ จับเวลา 20 นาทีเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนข้อสอบสุดท้ายข้อสอบที่ 3 วิชาสืบสวนสอบสวนจะมีอยู่ 30 ข้อนะครับ จับเวลา 20 นาทีนะครับ รวม 3 วิชา 100 ข้อนะให้เวลา 60 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงนะครับ ส่วนลิงก์ทำข้อสอบที่ผมส่งให้ในเวลา 9 โมงเนี่ย มันจะมีอายุอยู่ 1 ชั่วโมง 30 นาที ก็หมายถึงว่าเมื่อผมส่งลิงก์ให้ในเวลา 9 นาฬิกาแล้วเนี่ย ลิงก์ที่ผมส่งให้มันจะหมดอายุในเวลา 10 นาฬิกา 30 นาที ฉะนั้นแล้วเมื่อได้รับลิงก์ข้อสอบแล้วก็ควรกดทำข้อสอบเลยทันทีนะครับ ส่วนข้อห่วงใยก็คืออุปกรณ์ในการใช้ทำข้อสอบที่เป็นแท็บเล็ต iPad โน้ตบุ๊กนะครับ ก็กรุณาชาร์จให้เรียบร้อย หรือสำหรับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะก็ตรวจสอบสายไฟให้ดีนะครับ อย่าให้มันดับในเวลาทำข้อสอบ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาในการทำข้อสอบช่วงนี้ไปนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการชี้แจงเพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อสงสัยที่จะสอบถามก็พิมพ์คุยกันในกลุ่ม LINE นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ สอบผ่านกันทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ